สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงมาแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศดี ฝนก็ครึมๆเหมือนจะตก แต่ไม่น่าจะตก เพราะตอนนี้มันจะ เดือนห้าแล้วเนาะเดือนห้าในไทยนี่ก็เป็นเดือนเมษา อันนี้เรามาอยู่ที่ป่านี่เราก็ ต้องการสมุนไพร ที่จะไปดูแลรักษาพวกริดสีดวง แล้วก็เส้นเลือดขอด เป็นยากระใสแก้ไตพิการ เป็นตัวไหนมาตามมาจะพาไปดู <coughs> เข้ามานี่ก็ เจอเลยนะครับ เป็นเถาวัลย์แล้วก็ใบอย่างนี้ อันนี้ใบของเขานะครับ อันนี้มีชื่อว่าเถาวัลย์เปรียง ภาษาอีสานเรียกว่าเชียตะปา เยอะมากขึ้นตาม ป่ารกร้าง ที่อยู่ใกล้น้ำ <coughs> เขาชอบความชื้นพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีรสออกไปทาง เบื่อเอียน เออ ให้สังเกตได้ว่าถ้าอยู่ในน้ำได้เป็นอย่างดีเนี่ย คือพวกที่มีรสเปรี้ยว รสขมแล้วก็เบื่อออกไปทางเอียนๆ อ่า พวกนี้เพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยจะถูกกันกับรสแบบนี้ ไปอยู่ในน้ำต้นมะม่วงเนี่ยถ้าอยู่อยู่ในน้ำอย่างบ้านราช น้ำท่วม ต้นมะม่วงที่เป็นต้นมะม่วงมันเนี่ยตายหมด เหลือแต่มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงเปรี้ยวอยู่สบายเพราะน้ำท่วมก็อยู่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วธาตุไหนที่มันถูกกันไม่ถูกกันเนี่ยมันจะ แยกกันโดยธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ในน้ำได้แสดงว่า สิ่งเหล่านั้นอยู่ในทาง เอ่อเอาไปรักษาอยู่ในทางธาตุน้ำ ถ้าอยู่บนภูเขาได้ยิ่งสูงเท่าไหร่แสดงว่า พืชชนิดพวกนั้นเนี่ย จะถูกกับ ธาตุไฟ ก็อยู่ใกล้พระอาทิตย์ พวกนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ตามธรรมชาติ ที่มันหลากหลายมากมาย วันนี้เราก็ตัดเอาแล้วก็ไปทำยาแก้เส้นเลือดขอด เนาะที่ไล่มาเมื่อกี้นี้ และยังสามารถรักษาพวก ริดสีดวง เส้นเลือดขอด พวก ถ่าย ขับปัสสาวะ ได้หลายอย่างเนาะ จะดูที่ข้างในเป็นยังไง นี่นะครับ ไส้ในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นวงเป็น เป็นชั้นชั้น มะม่วงนะครับ ตามไปเอาทั้งพุ่น นึกว่าเถาวัลย์ผูกนะครับไม่ใช่ นี่ ถ้าเป็น นึกว่าเป็นเถาวัลย์ผูก ถ้าเป็นเถาวัลย์ผูกนี่ตัวนี้มันจะ เลี้ยวมาสอดตรงนี้ พวกนี้เขาก็จะไปทำของดี เมื่อไหร่ที่ เรายังมีธรรมชาติที่ สมบูรณ์ ป่าไม้แม่น้ำ เราก็จะมีสมุนไพรที่ช่วยกัน ช่วยในเรื่องการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ วันนี้ เราได้ตัวยาที่ดีมีสุมีสรรพคุณยาที่ ดี ตรงต่อโรคที่เราต้องการเราก็ไปใช้งาน สำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจ อยากจะศึกษาหรือว่าอยากจะ รู้จากวิธีการรักษาวิธีการผสมยาก็สามารถ ติดต่อเข้ามาขอเรียนรู้กับหมอแตงได้ กินแล้วไก่ช่วงให้เซาให้ถือหวานถือยาได้พี่น้อง